สวัสดีค่ะมื้อนี้เราสิมาทอดปลาส้มกินอีกแล้วมื้อนี้ ทอดปลาส้ม ตำแจ่วปลาร้า บักพริกอ่อน ใส่ให้ไปเบิ่งเนาะ อืม สิตำใส่ปลาร้ามาจากศรีสะเกษ คั่วหอมคั่วกระเทียมใส่ ตำแจ่วแบบตำตำปลาร้าแบบแบบบ่ได้ทอดนะตำปลาร้าดิบๆนี่ล่ะ ใส่หอมใส่กระเทียม โอ้ยก็สิสะเทือนติน้อแม่เอ้ยบัดนี้ผู้เบิ่งก็สิตาลายแล้วพี่น้องเอ้ย หาแนวมาตั้งกล้องก่อนเนาะ โปงเปงโปงเปงสารพัด จั่งใดทางนี้เรา ใกล้เหลืองยัง อืม แซ่บแซ่บเด้อปลาส้มนี่ อ้าหุงข้าวเหนียวขึ้น เดี๋ยวสิหุงข้าวเหนียวก่อน ทอดปลาส้มแล้วก็สิหุงข้าวเหนียว บ่นึ่งเอาเด้อพี่น้องเรา หุงเอา หุงเอาก็แซ่บคือกัน ไฟเราค่อยค่อยแหน่จักหน่อยเนาะ เปิดแรงหลายก็บ่ได้เดะสิไหม้ ให้มันออกเหลืองเหลืองงามงามอร่าม อืม ส้มปลามาจากเมืองอุดร โอ้ยแซ่บคักแซ่บว่าพี่น้องเอ้ย อุดรนี่เขาเฮ็ดกับข้าวแซ่บอีหลี ไปเบิ่ง บุกเพื่อนทุกข์เพื่อนยากขาด กับรองเท้าขาดจนว่าสองคู่ คูณคักเด้อลูกข้อย อย่าหัวสั่นหัวคลอนเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวตั้งกล้องก่อน อืม แนวตั้งกล้องก่อนเนาะ ครกตำแจ่ว แจ่วตำสาก สากตำกระเบือ ตำเข้าไป หันไปทางพี่ดีกว่า เราสิไปพี่ โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย